Room 39 ชื่ออย่างเป็นทางการคือ สำนักงานกรรมการกลาง 39 แห่งพรรคแรงงานเกาหลี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Bureau 39 Division 39 หรือ Office 39 เป็นองค์กรลับของพรรคแรงงานแห่งเกาหลี ที่พยายามเก็บรักษาเงินสกุลเงินต่างประเทศด้วยการปลอม เพื่อผู้นำประเทศเกาหลีเหนือ มีการนำเงินเข้าองค์กรระหว่าง 500 ล้านเหรียญสหรัฐ ถึง 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่านี้ และอาจจะเกี่ยวข้องกับกิจการที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่น การปลอมธนบัตร 100 ดอลลาร์ ผลิตสารควบคุม โดยเฉพาะสารเสพติดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมแทมเฟตามิน และการแปลงมอร์ฟินที่มีฝิ่นปนเปื้อนสารบริสุทธิ์ เช่น เฮโรอีน และการฉ้อโกงประกันระหว่างประเทศ แม้ว่าประเทศเกาหลีเหนือจะถูกโดดเดี่ยว แต่มันก็ยากที่จะประเมินข้อมูลชุดนี้ หลายข้อมูลของ Room 39 นั้นเป็นวิกฤตศรัทธาของคิมจองอึนอย่างต่อเนื่อง การเปิดสำนักงานเข้าสู่การสนับสนุนทางการเมือง และการช่วยกองทุนอาวุธนิวเคลียร์ เชื่อกันว่าว่าที่ทำการ Room 39 ตั้งอยู่ภายในอาคารในพรรคแรงงานแห่งชาติที่เปียงยาง ไม่ไกลจากบ้านพักของผู้นำประเทศเกาหลีเหนือ Room 39 ก่อตั้งขึ้นโดยคิมอิลซอง ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ได้รับการอธิบายเป็นหลักสำคัญที่ทำให้ประเทศเกาหลีเหนืออยู่ได้ โดยเรียกว่าศาลเศรษฐกิจ ศูนย์กลางในราชวงศ์คิม ปัจจุบันยังไม่มีใครทราบถึงต้นกำเนิดของชื่อ Room 39 ช่วงต้นปี 2010 สำนักข่าวยอนฮับของประเทศเกาหลีใต้รายงานว่า คิมดองอึน หัวหน้าสำนักงานเป็นรองหัวหน้าแทนจอนอิลชุน โชซอนอิลโบ รายงานเรื่อง Room 38 นำโดยคิมจองอิล รวมเข้ากับ Room 39 ในช่วงปลายปี 2009 แต่ทั้งสองสำนักงานก็แยกอีกครั้งในปี 2010 The two were split again in 2010 เนื่องจากความแตกต่างในการได้รับสกุลเงินต่างประเทศ Room 39 เกี่ยวข้องกับการจัดการสกุลเงินต่างประเทศ รายได้มาจากคนต่างชาติมาอาศัยโรงแรมในกรุงเปียงยาง ทองคำ และการทำเหมืองแร่สังกะสี และการเกษตร และการส่งออกประมง เชื่อว่าหลายบริษัทถูกควบคุมโดย Room 39 ประกอบด้วยการค้าโซควาง และธนาคารทาเอะซอง รายงานปี 2007 เผยแพร่โดยโครงการไมเลเนียม ของสมาคมสหพันธ์แห่งสหประชาชาติโลก รายงานว่าเกาหลีเหนือสร้างรายได้กว่า 5,000 ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี จากวิสาหกิจอาชญากร ในปี 2009 วอชิงตันโพสต์ระบุรายงานร่างแผนประกันภัยการทุจริตทั่วโลกของรัฐบาลเกาหลีเหนือ ในชื่อคอร์ปประกันภัยแห่งชาติเกาหลี หรือ KNIC โดยหาสัญญารับประกันภัยกับบริษัทประกันภัยต่างประเทศ และยื่นคำร้องในการฉ้อโกง สัญญาดังกล่าวอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศเกาหลีเหนือ และความท้าทายทางกฎหมายที่ไร้ผล ในปี 2015 สหภาพยุโรปได้มีมติเกี่ยวกับ KNIC โดยลงโทษและเพิ่ม KNIC เป็นหนึ่งในองค์กร Room 39 KNIC เป็นสำนักงานในเมืองฮัมบูร์ก ประเทศเยอรมนี และลอนดอน สหราชอาณาจักร โดยได้รายงานทรัพย์สินว่ามีทรัพย์สินราว 787 ล้านปอนด์ในปี 2014 โดยมีส่วนร่วมในการหลอกลวงตลาดประกันภัย และกองทุนอสังหาริมทรัพย์ และการเปลี่ยนเงินตราในต่างประเทศ แทยองโฮ อดีตผู้ช่วยเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำประเทศสหราชอาณาจักร ที่ได้หลบหนีจากประเทศในปี 2016 ได้กล่าวถึงประเทศเกาหลีเหนือว่า ในแต่ละปีเกาหลีเหนือได้รับคนละ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการฉ้อโกงประกัน รีจองโฮ เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำองค์กร Room 39 ประมาณ 30 ปี เขาได้แปรพักตร์มาอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ในปี 2014 และสหรัฐอเมริกาในปี 2016 รียังเป็นประธานกลุ่มคำกางเกาหลี โดยได้ร่วมกับนักธุรกิจชาวจีนในบริษัทแท็กซี่ในกรุงเปียงยาง บริษัทการส่งสินค้าของประธานาธิบดีเกาหลีเหนือ ประธานสาขาในแดงฮยอง บริษัทการค้าเกาหลีเหนือที่เกี่ยวกับอาหารทะเล ถ่านหิน การส่งสินค้า และน้ำมัน ในปี 2017 บทความในหนังสือพิมพ์รีอธิบายถึงวิธีหลีกเลี่ยงจากการคว่ำบาตรโดยการโอนเงินสดจากประเทศจีนไปยังประเทศเกาหลีเหนือด้วยทางเรือและรถไฟ